ก็สวัสดีนะคะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึงการแก้สมการกำลังสองนะคะ ซึ่งก็ใช้วิธีการแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บนะคะ แล้วก็หาค่า x ออกมา หลักการของครั้งที่แล้วก็คือว่าเราจะหาสองตัวที่คูณกันในพจน์ท้ายบวกกันในพจน์กลางใช่ไหมคะ แต่ในกรณีที่บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถหาสองจำนวนนั้นได้เป็นจำนวนเต็มนะคะ เราก็จะมีทางออกอีกทางหนึ่งก็คือวิธีการใช้สูตรนั่นเองนะคะ แต่จะใช้วิธีนี้ได้ก็ต่อเมื่อ นักเรียนก็จะต้องจำสูตรนี้ให้ได้ด้วยนะคะ อ่ะสูตรนี้ก็มีหน้าตาดังนี้ จะสังเกตว่าค่า x นะคะก็จะหาได้จากการเอาค่า a ค่า b ค่า c นะคะมาคำนวณ ซึ่งถามว่า a b c มาจากไหนนะคะ สมการกำลังสองในรูปทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะมีอยู่สามพจน์ ค่า a เนี่ยก็คือค่าคงตัวที่อยู่กับพจน์ x กำลังสองนะคะ ส่วนค่า b นั้นก็คือค่าคงตัวหรือสัมประสิทธิ์ที่อยู่กับตัวแปร x ส่วนค่า c ก็เป็นค่าคงตัวนะคะที่อยู่เฉพาะตัวมันเองนะคะ ซึ่งก็จะมี ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าค่า a b c เป็นอะไรนะคะ สูตรก็มีดังนี้ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดหารด้วย สอง เอ นะคะ อ่าทีนี้ เรามาดูนะคะว่า ค่า x เนี่ยมันจะเป็นจำนวนจริงเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งเขาบอกไว้ว่า เราจะแก้สมการเราได้ค่า x ออกมาเป็นจำนวนจริงเนี่ยก็ต่อเมื่อ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะคะจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็หมายถึงเจ้าตัวที่อยู่ใน square root นะคะจะมีค่าเป็นบวกหรือเป็นศูนย์มันถึงจะได้ค่า x ที่เป็นจำนวนจริงออกมา ถ้าเกิดว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี คำนวณออกมาแล้วมีค่าเป็นบวกนะคะหรือมากกว่าศูนย์เนี่ยสมการนี้นะคะก็จะมีสองคำตอบแต่ถ้าคำนวณออกมาแล้วนะคะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่าเท่ากับศูนย์ก็แปลว่าถอด square root ก็มีค่าเป็นศูนย์เราจะได้ว่าสมการนี้จะมีคำตอบเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่านะคะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หาออกมาแล้วน้อยกว่าศูนย์ก็แปลว่าติดลบซึ่งปกติแล้วเจ้าตัวรูทที่ติดลบเนี่ยนะคะมันหาค่าไม่ได้เราจะบอกเลยว่าสมการนี้ก็จะไม่มีคำตอบนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือคอนเซปต์สำคัญเคยมีข้อสอบ โอเน็ต เอาไปออกข้อสอบถามมาเหมือนกันนะคะเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรรู้เช่นเดียวกันเอาละค่ะตอนนี้เรารู้สูตรแล้วรู้ลักษณะของคำตอบแล้วตอนนี้เราก็ไปลองทำตัวอย่างกันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันนะคะ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับศูนย์ เราจะแก้สมการกำลังสองในข้อนี้โดยวิธีการใช้สูตร เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมาวิเคราะห์หาค่า a b และ c ซะก่อน ในข้อนี้นะคะเราก็จะได้ค่า a เนี่ยก็คือ เลขสามนะคะซึ่งเป็น ค่าคงตัวที่อยู่กับ x กำลังสอง และเช่นเดียวกันนะคะค่า b ก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนค่า c นั้นนะคะเป็นค่าคงตัวที่อยู่ตัวของมันเองตัวเดียวนะคะ c ก็มีค่าเท่ากับ ลบสามเอาละค่ะก่อนอื่นเรามาหา b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี กันก่อนเลยนะคะ b เนี่ยมีค่าเป็นสองนะคะสองกำลังสองมีค่าเท่าไหร่แน่นอนนะคะทุกคนตอบได้สองกำลังสองมีค่าเป็นสี่ ลบด้วยสี่คูณ a เราก็แทนค่า a เป็นสามคูณ c ก็คือลบสามถูกไหมคะ สี่ เอ ซี โอเคค่ะตัวหน้านักเรียนเขียนไว้รอเลยนะคะคนสามตัวหลังเนี่ยมักจะมีปัญหากับนักเรียนเพราะว่าจุดอ่อนของเราก็พวกลบๆบวกๆอะไรนี่เองนะคะนี่สังเกตว่าสามตัวนี้นะคะลบสี่ เอ ซี เนี่ยคูณกันอยู่ งั้นเราก็จะใช้หลักการคูณจำนวนเต็มเข้ามาช่วยเราก็จะเห็นว่ามีลบสี่คูณกับลบสามซึ่งลบคูณลบได้อะไรคะอ่าลบคูณลบได้บวกนะคะใส่เครื่องหมายบวกไว้รอเลยเพื่อความปลอดภัย เนาะสี่ สามเป็นสิบสอง สิบสอง สามก็เป็นสามสิบหกรวมกันมีค่าเท่ากับ สี่สิบ โอเคค่ะ อ่าต่อไปนะคะก็เป็นขั้นตอนของการถอดรากที่สองนะคะหรือ square root root สี่สิบจะมีค่าเท่าไหร่นะคะขอทบทวนความรู้เดิมนิดหนึ่ง อ่านะคะก็คือสี่สิบเนี่ยเราก็จะแยกตัวประกอบนะคะ สี่สิบก็คืออะไรเอ่ย อ้าวสี่คูณสิบเลยก็แล้วกันนะคะแยกออกมาอีก สี่ก็เกิดจากสองคูณสองถูกไหมคะอืมอ่าโอเคสวยแล้วนะคะก็คือว่าในรากที่สองเนี่ยถ้าเหมือนกันสองตัวนะคะมันจะออกมาได้หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นก็ได้สองส่วนสิบเนี่ยมันไม่มีคู่ออกมานะคะมันก็เลยต้องติดรูทไว้เพราะฉะนั้นรูทสี่สิบก็จะมีค่าเป็นสองรูทสิบนั่นเอง โอเคค่ะผ่านด่านที่สองมาแล้วอ่ะไปลุยกันต่อนะคะทีนี้เราก็จะ เขียนสูตรเลยนะคะจากสูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมด หารด้วย สอง เอ เอาละค่ะแทนค่านะคะก็จะได้ค่า x เท่ากับ อ่ะลบ b b เนี่ยมีค่าเป็นสองงั้นใส่ลบเข้าไปนะคะ เครื่องหมายบวกและลบ square root นั้นเราได้ถอดออกมาแล้ว ก็ใส่ไปเลยสอง root สิบ สองคูณ a a ในที่นี้คืออะไรคะ กลับไปดูนิดนึง อ๋อ ค่า a เป็นสามนั้นสอง สามก็เป็นหกโอเคค่ะ นะคะ นี่ก็คือค่า x ที่ได้มา แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เราก็ควรจะมีการตัดทอนตัวเลขให้สวยงามนิดนึง ใช่ไหมคะ มันจะต้องอยู่ในรูปอย่างง่าย อ่าเราก็สังเกตว่านะคะ เจ้าตัวบนเนี่ยจะมีอยู่สอง สองที่นะคะ แล้วก็ทั้งหมดมีส่วนเป็นหกงั้นเราก็มองโดยรวมเลยนะคะว่าสองกับหกเนี่ยใครสามารถหารได้มากที่สุด นะคะคำตอบก็คือสองนะคะ เราจะเอาสองไปหาร สอง สามเป็นหกนะคะ เขียนเลขสามแทนไว้ เราตัดแล้ว สอง หนึ่งเป็นสองยังติดลบอยู่นะคะ สอง หนึ่งก็เป็นสองเอาละค่ะคำตอบเราก็คือตัวเลขที่เราตัดทอนแล้ว พจน์แรกก็คือลบหนึ่งเครื่องหมายบวกลบหนึ่งรูทสิบก็นิยมเขียนเป็นรูทสิบธรรมดานะคะ แล้วก็ทั้งหมดส่วนก็จะเหลือเป็นสามโอเคค่ะนี่คือคำตอบของ ค่า x นะคะคำตอบของสมการ ข้อนี้ซึ่งอยู่ในรูปของจำนวนตรรกยะนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีสองค่าก็คือตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบนะคะอ่ะโอเคค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่สองกันต่อนะคะ โจทย์ข้อที่สอง x กำลังสองลบ สอง x เท่ากับหกนะคะ ก่อนอื่นสมการนี้นะคะ เราจะต้องจัดรูปซะก่อน ต้องอยู่ในรูปทั่วไปนะคะ หมายความว่าด้านขวาเนี่ยมันจะต้องเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงคะ เราก็จะต้องย้ายข้างใช่ไหมคะ จากบวกหกที่อยู่ทางขวาก็ย้ายมาทางซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะเขียนได้เป็น x กำลังสองลบ สอง x แล้วก็ลบหกเท่ากับศูนย์นะคะ เมื่อเขียนแบบนี้แล้วค่า a ค่า b ค่า c โอเคค่ะ เรามาดูว่าจะได้อะไรบ้าง ค่า a คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x กำลังสองนะคะ ซึ่งเราดูแล้วมันไม่มีอะไร คำว่าไม่มีอะไรเนี่ยก็หมายความว่า a เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งคูณ x กำลังสองก็ได้เท่าเดิมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น a ก็ต้องเป็นหนึ่งไป ค่า b เท่าไหร่ ค่า b นะคะ ถ้ามีลบข้างหน้าก็แปลว่ามันคือลบสอง ค่า c ถ้ามีลบข้างหน้ามันก็คือลบหกอ่าโอเคค่ะ นี่ก็ต้องหา a b c ให้ถูกต้องซะก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาหา b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะคะ ว่าจะมีค่าเท่าไหร่ อ่ะ b ค่ะ b เป็นลบสอง ลบสองยกกำลังสองได้เท่าไหร่นะคะ เวลาหาเนี่ยนักเรียนต้องเข้าใจนะคะว่าเจ้าลบสองเนี่ยมันเป็นฐาน ฐานเป็นจำนวนลบนะคะ ใส่วงเล็บไปด้วย แล้วค่อยยกกำลังสอง คือมันหมายความว่าลบสองเนี่ยคูณกันกี่ตัวคะ คูณกันสองตัว นักเรียนก็ทราบอยู่แล้วว่าลบคูณลบมันต้องออกมาเป็นบวก เพราะฉะนั้นคำตอบตรงเนี้ยมันมีค่าเท่ากับสี่นะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้น b กำลังสองมีค่าเป็น สี่ ซี เอ ซี นะคะ แทนค่า a ลงไป แทนค่า c ลงไป นักเรียนก็สังเกตว่านะคะ สามตัวหลังเนี่ยมันคูณกันอยู่ นักเรียนก็เห็นว่าเครื่องหมายลบก็มีนะคะ คูณกัน ลบคูณลบกลายเป็นบวก ใส่บวกไว้นะคะ จากนั้นก็คูณเลย สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ รวมกันเป็น ยี่สิบแปด ทันไหมคะ อ่ะ ได้ ยี่สิบแปด นะคะ ทีนี้ทำอะไร ทีนี้เราก็จะมาถอดรูทยี่สิบแปด นะคะ อ่ะ ยี่สิบแปด แยกตัวประกอบเกิดจาก อืม สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ ก็แยกมาเป็น สอง กับ สอง โอเค เรื่องนี้เราชำนาญแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเหมือนกัน สอง ตัวเนี่ย มันก็จะออกมาได้ตัวหนึ่งใช่ไหมคะ เวลาถอดรูท ส่วน เจ็ด เนี่ยมันไม่มีคู่ออกมา เพราะฉะนั้นเจ้า เจ็ด นี้ก็จะติดรูทไว้นะคะ ซึ่งรูทยี่สิบแปด ก็มีค่าเท่ากับ สอง รูทเจ็ด เอาละค่ะ ผ่านด่านที่สองแล้ว ขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิมนะคะ จากสูตร นี่เลยนะคะ หัวใจสำคัญเราต้องจำสูตรให้ได้ ลบ b กำลังสองบวกลบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดหารด้วย สอง เอ จำสูตรได้แทนค่าให้ถูกต้องนะคะ ลบ b b เป็นลบสอง b เป็นลบสองนะคะ ทีนี้ใส่ลบเข้าไป แน่นอนลบชนลบกลายเป็นบวก เพราะฉะนั้นนะคะ ลบ b เนี่ยจะกลายเป็น สอง square root เราถอดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เป็น สอง รูทเจ็ด สอง คูณ a a เป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง ก็เป็น สอง อ่า โอเคนะคะ ได้ค่า x ในลักษณะแบบนี้ อ่า ทีนี้เนี่ย เออ เราก็ต้องมีการตัดทอนตัวเลขนะคะ ให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่ายเราก็สังเกตว่านะคะ สองตัวบนถูก สอง หารอยู่ เพราะฉะนั้นเอา สอง ไปหารให้หมดทุกที่เลยนะคะ ใส่ผลลัพธ์ไว้แทน สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง หนึ่ง เป็น สอง อะไรจะง่ายขนาดนี้ถูกไหมคะ เอาละค่ะ คำตอบ x เท่ากับเท่าไหร่ ตัวเลขที่เหลือนะคะ หลังจากการตัดทอน ตัวหน้าก็เป็น หนึ่ง บวกลบด้วย รูทเจ็ด ถูกไหมคะ ส่วนเป็น หนึ่ง ไม่ต้องเขียนนะคะ อันนี้เป็นค่า x นะคะ ก็จะมี สอง ค่าใช่ไหมคะ หนึ่ง บวกรูทเจ็ดตัวหนึ่งกับ หนึ่ง ลบรูทเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่ะ ก็ได้คำตอบแล้วสำหรับข้อนี้ค่ะ อ่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่สามกันนะคะ x กำลังสองบวกเก้าเท่ากับ หกเอ็กซ์ เอาละค่ะ ข้อนี้เราต้องจัดรูปสมการให้อยู่ในรูปทั่วไปนะคะ แล้วก็เรียงดีกรีให้เรียบร้อยอ่า หมายความว่านะคะ หกเอ็กซ์ จากฝั่งขวาย้ายมาเนี่ยจะต้องติดเป็นลบ หกเอ็กซ์ ถูกไหมคะ อ่า ก็จะเขียนเป็น x กำลังสองลบ หกเอ็กซ์ แล้วก็บวกเก้า เท่ากับศูนย์นะคะ อ่า แล้วก็เรียงสามพจน์ตามดีกรีสอง ดีกรีหนึ่ง ดีกรีศูนย์ ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะชัดเจนเลยว่าเราจะได้ค่า a ค่า b แล้วก็ค่า c ตามลำดับนะคะ ค่า a พวกเราก็ทราบอยู่แล้ว ค่าคงตัวที่อยู่ในพจน์เนี้ยนะคะก็คือหนึ่ง b ก็เป็นลบหกค่า c เป็น เก้า โอเคไหมคะ เรามาคำนวณหานะคะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะคะว่าจะมีค่าเท่าไหร่ อ่ะค่า b ของเรานะคะ b ในที่นี้เป็นติดลบหกนะคะ อ่าลบหกแล้วทำไมคะยกกำลังสอง นักเรียนทราบแล้วนะคะมันหมายถึงลบหกคูณกับลบหกลบคูณลบได้อะไรคะได้บวกหก หกก็เป็นสามสิบหกทันไหมคะอ่าพจน์หน้าเป็นสามสิบหก พจน์หลังนะคะสี่คูณ a แทนเป็นหนึ่งคูณ c เป็นเก้า อ่ะทีนี้ก็คำนวณนะคะลบสี่ใช่ไหมคะลบสี่คูณเก้า สี่ เก้าเท่าไหร่คะสามสิบหกมีเครื่องหมายลบ ทันไหมเอ่ย สามสิบหกลบสามสิบหกมีค่าเป็นศูนย์ เห็นไหมคะอ่าข้อนี้แปลกๆฮะก็คือเราคำนวณหา b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี แล้วมีค่าเป็นศูนย์ใครจำได้บ้างว่าคำตอบของข้อนี้จะมีค่าเป็นอย่างไร ว่าไงคะเอ๊ะคำตอบจะเป็นยังไงเอาละเรามาดูนะคะ จากสูตร x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมด หารด้วย สอง เอ โอเค อ่ะทีนี้แทนค่า จะได้ x เท่ากับ อ่ะพจน์แรกลบ b นะคะค่า b มันเป็นลบหกเจอลบเข้าไปลบชนลบเป็น บวกหกนะคะพจน์นี้ได้หก อ่ะละค่ะแล้วก็บวกลบอะไรเอ่ยเอาถอดรูทออกมาเมื่อกี้ได้อะไรคะ ได้ศูนย์อ่า สองคูณ a a เป็นเท่าไหร่ล่ะ a เป็นหนึ่งใช่ไหมสอง หนึ่งก็เป็นสอง เอาละค่ะหกบวกศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หกเนาะหก ลบออกศูนย์ก็เป็นหกเหมือนกันนะคะมันก็คือหกส่วนสอง หกส่วนสองมีค่าเท่าไหร่คะ อ้าวก็มีค่าเป็นสามนั้นก็แปลว่าข้อนี้เนี่ย ได้กี่คำตอบคะ ข้อนี้มีเพียงหนึ่งคำตอบเท่านั้นนะคะ x มีค่าเท่ากับสาม อ่าโอเคค่ะนักเรียนก็จะเห็นตัวอย่างทั้งหมดที่ครูนำมาสอนในวันนี้นะคะก็มีทั้งหมดอยู่สามข้อด้วยกันเป็นการแก้สมการกำลังสองโดยใช้สูตรนะคะอย่าลืมว่านักเรียนต้องจำสูตรให้ได้ถ้าฝึกทำบ่อยๆนะคะก็ย่อมจะจำได้แน่นอนแล้วก็อย่าลืมนะคะการแทนค่าลบคูณลบได้บวกถอดรูทให้เป็นนะคะตัดทอนให้ถูกต้องเอาละค่ะงั้นถ้านักเรียนตั้งใจทำนะคะฝึกฝนก็ขอให้ได้คะแนนในเรื่องนี้มากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ